เอาแบบนี้กันเลยใช่ไหม หืม <laughs> นอนโชว์ ไอ้อ้วนเอ้ย อ้วน <laughs> ทำตาปิบๆว่า นอนเป็นตัวแรคคูนเลย มันแมวหรืออะไรวะเนี่ย มันแมวหรืออะไรวะเนี่ย ดูพุงมันขาวจั๊วะเลย มันแมวหรือมันตัวอะไรวะ ทำไมพุงมันขาวจั๊วะแบบนี้ แม่เตาได้ แม่เตาปรุงให้หน่อย แม่เตาปรุงให้หน่อย หนูตอบ ไอตัวนี้มันตอบ แม่เตาปรุงให้ แมวบางตัวเขาก็ไม่ชอบนะคะทุกคน ไม่ชอบให้โดนหน้าท้อง ถึงเขาจะนอนหายก็เถอะ แต่นี่ชอบ จะชอบ ชอบ ชอบมากเลย ชอบมากเลย <laughs> ชอบมากเลย ยกขาให้เลยจ้า ยกให้เลยจ้า <laughs> แม่เตาปรุงให้น้องหน่อยเธอ น้องชอบ อืม อ่ะ เขาก็ตักดีด้วย ขันตักดี ทันตักดีด้วย ทันตะ เออ แม่แอบถ่ายอีกแล้ว แอบถ่ายอีกแล้ว อาย คันเหรอ เกาให้มา แม่ แม่เกาตรงนี้นะ แม่อย่าเลื่อนนะ แม่อย่าเลื่อนนะ ละ ไหนอีก ตรงไหนอีก อ่ะ ด้านนี้อีกเหรอ มาด้านนี้อีก แม่ด้านนี้อีก อ่ะ ตรงไหนอีก ตรงไหนอีก ชี้ ชี้ตรงไหนอีกเร็ว ขยับ ขยับตรงไหน ตรงคอเหรอ อืม ตรงคออีก พอยัง ตรงไหนอีก อืม เอาตรงไหนอีก ตรงไหนอีกลูก อืม ตรงนี้ ตรงนี้มันคันไม่หาย มันคันไม่หายนะแม่ มันคันไม่หายนะแม่ ช่วยหน่อย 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 แม่ช่วยหน่อย แม่ช่วยผมหน่อย ผมทันไม่หายเลย มือด้วย อ่ะ พอแล้วนะ พอแล้วนะ แม่เมื่อยแล้วอ่ะ มามีเมื่อยแล้ว เวลาดื้อก็ดื้อใจหาย เขาอ่อน ขึ้นหลังขึ้นหลังอยู่ตลอดเวลาจะให้เกาให้ อืม เอาไง เอาไลฟ์ซีก่อนแล้วกัน พอละ ไลฟ์ซีก่อน ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม ขอบคุณนะครับสำหรับอาหารผม เนี่ยผมอ้วงอ่ะ ผมกินเยอะ ผมกินวันละห้าสิบบาท <laughs> บ๊ายบายครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ ในคลิปต่อไปครับ บ๊ายบาย